เฮ้ยสายทำอะไรเฮ้ย สาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะทำอะไรสาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บขาอยู่นะเน่เน่ เน่ โอ้ย คุณแม่คุณแม่มาช่วยกันเร็วสุพรรษา เจ็บขาอยู่นี่ออกมาทำไมลูก ไปฟิล์มพาน้องเข้าไปก่อนลูก นี่นี่ฟิล์มได้อะไรนี่ฟิล์มได้ของขวัญนี่ ฟิล์มได้ของขวัญมาแกะให้ให้น้องดูนี่โอ้รีบออกมาครับเจ็บขา ว่าให้อยู่ข้างในให้เดิน
มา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 
เอาของขวัญมาให้ลูกหน่อยเร็ว เจ็บขาอยู่คุณพ่อยังไม่อยากให้ออกมา โอ้เจ็บขา แต่ว่าอยากออกมาก็อยากออกมานะครับ นี่ของขวัญ พี่ฟิล์มได้ของขวัญลูก
อ่าของคุณลุงจรนั่นนี่ใช่ไหม
อ่า
เอา
เอาคุณแม่ปิดประตูไว้หน่อย
ออกมาทางโน้นออกไปทางโน้น
ให้สุพรรษาอยู่ในคอกก่อนวันนี้ไม่ต้องออกมาหรอกเพราะว่าเจ็บขาไง เจ็บขา อยู่ข้างในให้พี่ฟิล์มแกะของของขวัญให้
อืม แม่จะให้นอนข้างใน
นี่มาแกะตรงสว่างสว่าง อืม ของใครอ่านชื่อด้วย
ของลุงจรค่ะจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ว้าว
ค่ะ เอ๊ะระวังมือ
วันไหน เคยส่งมาเหรอ ขนมมะ อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เออเดี๋ยวพรรษาบอกว่าพี่ฟิล์มแกะเร็วๆหน่อย หนูอยากทานแล้ว รอลุ้นพี่สาวแกะของขวัญนะครับสุพรรษาเนี่ย หนูไม่ต้องเล่นขาตัวเองเลยอ่ะ เจ็บขาอยู่อ่ะ
เฮ้สา
ให้แกะเองสิให้สาแกะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ก่อนอ่ะ
สาทำยังไง อ่ะ สาจะแกะบ้างอ่ะสาจะแกะบ้างเอาสาจะแกะทำยังไงหนูจะทำยังไงลูก
แป๊บนึงแป๊บนึง
แย่งแกะแย่งแกะ
แป๊บนึง แป๊บนึง
ระวังโดนมือน้อง
อ่ะสา
อ่ะอยากแกะมาแกะแล้วพี่ฟิล์มให้แกะเอา
สา อ่ะ
เอาแกะเลยแกะเลย
แกวะ
แกะให้น้องแกะเลย น้องจะแกะยังไง น้องอยากแกะเองนะครับ เอา น้องไม่แกะแล้วน้องล้วงออกมาเลยนั่น น้องล้วงออกมาบ่
โอ้อ่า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 
<laughs> ขนมขนม
เสียงก่อนเร็ว
เออ
เอาอยากกินอะไร กินอันไหนได้บ้าง
กินไอ อะไรนะเขาเรียกอะไร เขาเรียกขนมอะไรขนม
ขนมข้าวแตนเหรอ
เออข้าวข้าวแตนกินได้
เฮ้เฮ้เฮ้
เออ
เฮ้เฮ้ เฮ้
แย่งแย่งแย่ง เดี๋ยวพี่ฟิล์มกำลังจะเอาออกให้กินไงโอ้
นี่นี่นี่มากินมา
ไปแล้วครับ
อาปาก
ปอดแล้ว อร่อยจังเลยพี่ฟิล์ม
มากินตรงนี้มา
พรรษาหอมอะไรมีอะไรบ้างข้างในน่ะ
มีสตอค่ะแล้วก็ปลาน้อยแล้วก็ขนมค่ะ
ว้าวสตอนี้ของชอบคุณพ่อเลยครับ คุณแม่ไม่ต้องทำกับข้าวด้วยวันนี้เดี๋ยวดูก่อน
ไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าปลาน้อยหรือเปล่า ไม่ใช่กะปิปลาน้อย
เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขอดูก่อนว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเขาเรียกปลาเด็กบองอย่างนี้ละ นี่ โอ้ของชอบคุณพ่อเลยนี่ไม่ต้องทำกับข้าวเลยเย็นนี้ ก็มีกะปิ แล้วก็
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ปลาเด็กบองสุดยอดเลยครับ ชอบทานมากเลยครับ ขอบคุณนะครับที่ ส่งมาให้ทานครับผม เอากินอีกห่อหนึ่ง อ่ะ นี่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 ลูกนี่ฮะ ให้พี่ฟิล์มแกะให้อ่ะ พี่ฟิล์มแกะให้พี่ฟิล์มแกะให้เด้อ
มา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 
นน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 
มามา นี่ เสียงก่อน
อ่า
หนึ่ง
เดี๋ยวเราอีกห่อหนึ่งเราไว้ให้ พี่ๆกินด้วยครับผม
อาปาก
ต้นอ้อกับยักษ์น้อยได้ชิม
อาปาก
อ่า น้องเจ็บขานะครับแต่ว่าอยากออกมาหาพี่สาว กลัวพี่สาวไม่ให้แกะของฝาก ของขวัญ ถึงกับเปิดประตูมาเองเลยนะครับ ฉลาดแสนรู้มาก
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาถือของออกไปได้แล้วเอาไปป้อน บารมีกับต้นอ้อด้วย อ่าสุพรรษาทานแค่นี้เนาะลูกอ้าว ทานแค่นี้แหละอ่า อ่าอ่า อ่า อ่า ยัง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  ยัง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 
เอ้ยจ้า
เอ๊ะ เนี่ยเอ๊ะ เนี่ยแม่เอาอีกแล้วเปิดประตูอีกแล้วเอ๊ะ เอาไม่ยอม
มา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 
โอ้งานนี้ยุ่งยุ่งยุ่งครับยุ่งแล้ว
มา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  มาสามา
รู้ครับไม่เข้าเลยครับ
สา อย่าดื้ออย่าดื้อมามามา เข้ามาเข้ามา มาเลย
ไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้ารู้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  รู้ไม่ยอมเข้า
มามามา
เฮ้ยพี่ฟิล์มเข้าไปแล้วนุ่น
มาแล้วมาแล้ว มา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  จ้า
แม่มาล็อกไว้เร็ว รีบเปิดประตูออกวิ่งตามพี่ฟิล์มนะครับ ต้องล็อกประตูไว้ก่อนนะครับเพราะว่า อยากให้น้องได้เดินนะครับ เพราะว่าน้องเจ็บขาอยู่ อ้าวอยู่กับพี่ฟิล์มตรงนี้แหละ พี่ฟิล์มไม่ไปไหนแล้ว อ่าเก่งมากเก่งมาก อ้าวคุณแม่หาวิธีการล็อกโซ่ไว้แล้วครับ <laughs> น้องจะออกยังไง อ่าพี่ฟิล์มออกมาพี่ฟิล์ม ออกมาแล้วพี่ฟิล์มออกมาแล้ว อ้าว เดี๋ยวหนูอยู่ข้างในนั่นแหละลูกอยู่ข้างในเนาะ เดินก่อนลูกเดินก่อน
แม่สา
<laughs> ล็อกยังไงอย่างนั้นเหรอ ฮะ ถ้าเจ็บขาอยู่ลูกทำอย่าทำอย่างนั้นลูกอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
เฮ้ยจะปีนคอเหรอแน่
ปีนออกอีกข้อไม่ได้หรอ
โอ้
แม่ลงไป
น้องจะปีนมาหาพี่ฟิล์มครับ เอาไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเปิดออกมาไป ไปผูกที่เดิมไปโอ้ทางนั้นน่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวจะไปปีนกลัวจะเจ็บกว่าเดิมนะ
เอาน้องพยายามจะปีนออกมาหาพี่ฟิล์มอ้าว
แน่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 
อ้าวเขาให้ออกมาแล้วไม่ยอมไม่ได้ไม่ได้อ้าวไปผูกไว้ที่เดิม
แน่แน่แน่สาแน่ ออกมาแล้วนี่นี่นี่เปิดให้แล้วนี่
งานนี้ไม่ยอมครับเอา เรียกออกมา
มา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 
มาเอาขนมไปป้อน ไอ้ยักษ์น้อยด้วยไป สุพรรษาก็เดินตามพี่ฟิล์มไปเลยลูกไป เจ็บขาอยู่นะครับเนี่ยแต่ว่า ติดพี่ฟิล์ม เอาไปป้อนคนละ สองสามคำมา กินขนมลูกกินขนม อ่าต้นอ้อ อ่าหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนิดนึงค่ะ
อ่ามาตรงนี้ครับมา
พอแล้วจ้ะ
มาขอบคุณ ลุงจรบ่
ค่ะ
อ่ากล่าวขอบคุณลุงจรก่อนนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะลุงจรนะคะที่ส่งขนมนะคะแล้วก็อาหารมาให้ทานนะคะ ก็ขอให้ลุงจรนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะแล้วมันรวยๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณของฝากของฝากนะครับผม
มาจ้ะ
ขอให้ลุงจรนะครับ มีความสุขมากๆครับ
หมดแล้ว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 
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ